อ่ากลับมากับ Soma เกมหลอนใต้ทะเลลึกกันต่อนะครับ ตอนนี้นะความเดิมตอนที่แล้วเราก็กำลังหาทางไปต่อจาก ใต้ทะเลลึกอันเวิ้งว้างที่โผล่ขึ้นมา แล้วก็ หาทางไปต่อไม่ได้ อืม เราต้องการไปไซต์เทลต้าทำไงดีอะกด เปิดไม่ออก
ขึ้นสนิมจนเปิดไม่ได้ แต่บางทีอาจจะดีละฉันไม่อยากจะไว้
Probably for the best.
วางใจรถไฟอีก
Not sure I trust the shuttle train anymore.
แล้ว
อืม โอเค เดินไปเดินมา อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันคนนี่ โอ้ โดนปิดผนึกอยู่แถวนี้ พูดอะไรด้วยไม่ได้ด้วย หึหน้าจอควบคุม อะไรเนี่ย วิทยุ อืม รีสตอร์
สปาร์กี้ พวกเราเห็นเรือเหาะแล้ว
ดีละ โทษที พอไม่มีระบบระบุตำแหน่ง เรือเหาะก็สูญเสียเส้นทางไปด้วย
วอชิบอกว่าคุณจะสามารถซ่อมมันได้นี่
แต่มันคงไม่มีปัญหาแล้วแหละ คุณจะมาถึงที่นี่ทุกคนเลยไหม
ไม่ มีแค่ฉัน กอย่า และเคียร์ ส่วนอังเคิลกลายเป็นตาแก่จอมดื้อไปแล้ว
โอเค แล้วเจอกันบารอน
ปีเตอร์ คุณได้ยินฉันไหม
ครับ ผมได้ยิน เทอร์รี่ ผมหมายถึงคุณอังเกอร์
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะไปที่เทลต้าและทิ้งเดลต้าไว้
ได้แน่นอนครับ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าคุณจะพูดอย่างนี้ คุณไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะ ตอนนี้เรามีเรือเหาะอยู่ใกล้ๆแลมด้า เดี๋ยวผมจะให้เขาไปรับคุณ
ขอบคุณสำหรับการบอก พวกเขาจะต้องรู้สึกดีแน่ๆ
โอเค เจอกันเมื่อคุณมาถึงที่นี่ครับ อืม ปึ๊บ จากเดลต้า ไปเทล่าทางนี้ เดินไปก็ไม่ได้ด้วย การขนส่ง ประวัติการส่งขนส่ง เดี๋ยว มีการขนส่งอาร์คด้วยเหรอ โอ้ อืม เดี๋ยวสถานะ idle เซฟเฟอริน น่าจะเป็นบอลลูนนะ เซฟเฟอริน อ่า สถานะ idle แต่ต่อลิงก์ไม่ติด รหัส ศูนย์สี่เก้า แปดศูนย์สี่ศูนย์ สองหนึ่งหก คุ้นๆนะ หรือว่า ไอ้หน้าจอของ part ที่แล้ว รีบวิ่งกลับครับ อ่า รู้สึกเหมือนปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่าง ไปชุบ ไหนอันนี้เปล่าขยื่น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  ปึ๊บ อืม มันศูนย์สี่เก้าไม่ใช่หรอที่มัน idle อยู่อะ idle ก็คือแปลว่าสถานะว่าง วายไม่มีสัญญาณ อ่าศูนย์สี่เก้า อืม แม่ณจุดจุดนี้ ปิ๊งไอเดียอย่างอัจฉริยะเชื่อเปิดชึบ เปิดชึบ
Transport active. Unspecified cargo.
อ่าโอเคโอเค เรียกมาเลย อะไร เอ่ย
Zeppelin's on its way. Better get ready.
แล้วคนนี้เอาไงอะ ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานแต่จะฆ่ายังไงล่ะจะต้องอยู่ใต้ทะเลงี้ตลอดไปเหรอ โอ้ รีบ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 
That's definitely the Zeppelin.
นั่นต้องเป็นเรือเหาะแน่ๆ
อืม โอ้มาอย่างยิ่งใหญ่อลังการล้านแปด อืม โอ้โห ชุบชุบ
อ่า
Calm down.
ใจเย็นเราปลอดภัยแล้ว
We're safe.
มันวุ่นวายมากที่มีตัว
Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that.
ตนติดติดดับดับแบบนี้ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ
Where are we now?
เดลต้า นั่นเป็นสิ่งที่คุณ
At least that's what you said before the crash.
บอกก่อนที่พวกเราจะชนพื้น
Oh, right.
โอ เค
Of course. Is this a Zeppelin?
นี่เป็นเรือเหาะใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Appropriately named.
คุณคิดว่ามันจะสามารถพาพวกเราไปเท
You think you can get us to Theta?
ต้าได้หรือเปล่า
It's a cargo transport.
มันเป็นตัว ขนส่งสินค้าน่ะ
They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttle.
ใช้ส่งตัวอะไรก็ได้ที่ มันใหญ่กว่ารถไฟฉัน แน่ใจ ว่ามันสามารถพาเราไปได้
I'm sure it can carry us.
อ่าทำไมมันไม่ทำงาน
Uh, why won't it work?
นะ
Come on.
โอ้ไม่ โอ้ระบบชิป
Oh, the tooltip is bust.
เสียหาย
อืม
Isn't that part of the Omnitool?
นั่นเป็นส่วนหนึ่งของโอมิ ทูไม่ใช่เหรอ
Look who's been paying attention.
แหมคุณนี่ ตั้งใจจำได้ดีจังเลยนะผมเคย
I had to deal with that back at Upsilon.
ทำมันมาก่อนตอนแอปซิลอนน่ะงั้นคุณก็ต้องรู้
Then you know how it works. We need to get a new toolchip and switch it.
แล้วว่าเราต้องหามาเปลี่ยน งั้นก็ช่วยชี้ทางไปที่
Care to point me in the direction of the closest toolchip storage?
เก็บชิปที่ใกล้ที่สุดหน่อย
I think it would be easier to just take one from a robot.
ฉันว่า มันง่ายกว่านะถ้าเกิดว่าเราจะเอาจากหุ่นยนต์แถวนี้ อะไรนะแค่ตบ
Knock a robot over the head and steal their chips?
หุ่นยนต์แล้วก็ขโมยชิปเหรอ
The toolbox over there says it has a stun baton.
กล่องชิปข้างๆน่ะมี ปืนสตันอยู่คุณต้องใช้สิ่งนั้น
You can use that.
Come on, I don't want to hurt anyone.
ผมไม่อยาก ทำร้ายใคร นี่มันจะมากไปหรือ เปล่า
Isn't this a bit much?
It's just a robot, Simon.
มันเป็นแค่หุ่นยนต์นะไซมอน
We're just robots.
พวกเราก็เป็นแค่หุ่นยนต์เหมือนกัน
Sort of.
ผมจะไปเอาชิป มา
I'll get us a chip.
อืม ณตอนตอนนี้ณจุดจุดนี้พระเอกรู้แล้วว่าตัวเองก็เป็น หุ่นยนต์เช่นเดียวกัน โอ้
Guess I have no choice.
ผิดสตันกันด้วยเหรอแค่จุดจุดนี้ ไม่อะไม่เอาตัวนี้ตัวนี้เพื่อนเรา ไหนไอตัวที่ทำเราหลงทางอยู่ไหน แวบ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 แหมพอได้ปืนมาหนีเลย อ่าหาจุดจุดนี้ ตายซะ
Ah, come on.
เออไล่ตามข้า เลือดไหลจากคางล่วง เออฮ่าฮ่าฮ่า
I hope this works.
เรียบร้อย จริงๆก็ เอาละ กลับมาหลังจากที่เราฆ่าคนรูดทรัพย์เรียบร้อยแล้วด้วยความสะใจในชีวิตและทรัพย์สิน ก็ถึงเวลาที่จะ เปลี่ยนชิป
Thanks, Simon.
ขอบคุณนะไซ มอน
Don't be mad, okay?
อย่าโกรธนะ เราต้องการ
We really needed that chip.
ชิปไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่ นี่
We'd, we'd be stuck here.
คุณทำมันได้ไหมล่ะฆ่า
Could you do it?
หุ่นยนต์แบบนั้นน่ะ
Kill a robot like that?
I get attached to them too.
ฉันก็ต้องเสียใจ เหมือนกันนะ
I'm not a monster.
ฉันไม่ใช่ปีศาจนะแต่ว่าในตอนนี้เรา
But in this case, it had to be done.
ต้องทำมัน
He was
เขาเคยพูดได้
talking.
ผมหมายถึงว่าถึงแม้เขาจะประสาทหลอน
I mean, he was delusional, but he seemed sincere.
แต่เขาก็ยังอยู่กับปัจจุบัน
Present.
ใช่
Yeah, well, I'm sure it's fine.
ฉันคิดว่ามัน จะไม่เป็นไร
Was he really that different from us?
เขา มีอะไรแตกต่างจากพวกเราบ้างล่ะ
It's just beginning to sink in.
มัน เริ่มที่จะจมไป ผมหมายถึงเริ่มที่จะกลายเป็นหุ่นยนต์นะ
I mean, really sink in. I'm a robot.
Didn't we cover this already?
เราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้ว นี่ผมรู้ว่าผมเป็นตั้งแต่ผมตื่นขึ้นในอัพซิลอน
Yes and no ever since I woke up at Upsilon. Suppressing it.
ผมแค่อด กลั้นเอาไว้น่ะ
Like my brain doesn't want me to think about it.
เหมือนสมองผมไม่อยากจะคิดถึงมัน
It's really getting hard not to think about it.
แต่มันยากมากที่จะไม่คิดถึงมันอืม
Yeah.
คุณช่วยเปิด
Could you maybe hit that switch over there so we can get moving?
สวิตช์แล้วพวกเราจะได้ไปงานต่อได้ไหม โอเคได้แน่นอน
Yeah, sure.
ไปกันเถอะ ปลือชื่อ
Thanks.
อือหือ อือโอ้กำลังลอยไปด้วยเซเวอริน โอ้สภาพใต้ทะเลลึก ทำไมมันเวิ้งว้างเนี่ย นี่คือถ้าเกิดเราตกลงไปข้างล่างคือตายใช่ไหม โอ้โห อืม โอ้ เริ่มเห็นอะไรลางๆแล้ว ไซเทต้าว้าว
คุณเก่งจังเลยนะไซมอน พวกเราได้เที่ยวเดลต้าสักเล็กน้อยแต่พวกเราก็กลับมาได้
Yeah.
ใช่ พวกเราจะเตะพื้นที่จุดส่งสินค้าข้างๆเทต้า จากนั้นพวกเราจะเดินเข้าไปแล้วก็เอาดูนแบ็กและมุ่งสู่เหวลึก สี่พัน เมตร มันคงเป็นระยะทางที่ไกลมาก พวกเราไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้ามีดูนแบท มันสามารถทนได้ทุกอย่าง นั่นมันดีมากเลย และอย่างน้อยควรจะฟังที่คนอื่นพูดบ้าง นั่นเป็นหลักการของการสนทนานะ
What?
อะไรนะ อ๋อ ขอโทษที
Oh,
ผมไม่สามารถหยุดคิดได้ว่าเรากำลังกลายเป็นอะไร
sorry. I just can't stop thinking about what we've become.
เห็นได้ ชัดว่าผมไม่ใช่ มนุษย์ แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนไซมอนได้ อย่างไร
It's clear that we're no longer human.
ทำไมผมถึงรู้สึกถึงทุกๆอย่าง
But then how can I feel like Simon? How can I feel like anything at all? I mean, technically, I
โดยทาง เทคนิคแล้วผมไม่มีหู ไม่มีปาก แต่ที่แปลกผมสามารถทำเสียงได้ ผมกำลังพูดอยู่
I'm still saying things.
ใช่ คุณพูดได้ โอเค ร่างกายใหม่ของคุณรับรู้ว่าคุณเป็นเหมือนมนุษย์ และสมองของคุณโดนหลอกลวงให้เหมือนว่าระบบใหม่ของคุณเนี่ย คุณกำลังพูดอยู่
Way to perceive the world superimposes that skill set on top of your new features.
งั้นสมองของฉันก็โดนปกปิดไว้ และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ คุณจะต่อต้านโลกภายนอก และความเครียดจะฆ่าคุณหรือไม่ก็ทำให้คุณกลายเป็นบ้า งั้นผมควรจะรับรู้บ้างปล่อยวางบ้างใช่ไหม
Between awareness and ignorance. Does that mean
หมายความว่าผมไม่ควรคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่งั้นผมจะกลายเป็นบ้าเหรอ ผมควรจะขอบคุณที่ได้เห็นความจริงและไม่กลายเป็นบ้าใช่ไหม ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่กังวลเกี่ยวกับมันหรอก ฉันว่าเรามีสิ่งที่ต้องทำมากกว่านะ นั่นคือรักษามนุษยชาติจริงไหม ขณะที่พูดเรากำลังไปถึงเทต้าแล้ว ฉันจะดีดโอมิทูนออกมา อย่าลืมเอาฉันไปด้วยล่ะ แคทเธอรีนก่อนที่คุณจะไป ระบบ เอ ไอ ที่คุณพูดถึงตอนที่อยู่ในเรือฉุกเฉินนะ ใช่ มีอะไรเหรอ นั่นมันเป็นความผิดของมันหรือเปล่าที่ทำให้เรากลายเป็นแบบนี้
Seems like something an unreliable A I would do.
ฉันคิดว่านะ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่ได้ตั้งใจหรอก มันซับซ้อนมากที่จะบอกได้ว่าเครื่องจักรคิดยังไงไซมอน เอาเป็นว่าเราตั้งใจเข้าไปที่เทลต้ากันดีกว่า โอเค แล้วเจอกันนะ
อ่า โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงไซต์ เทลล่าแล้วครับ
คุณได้ยินเสียงผมพูดไหม แน่นอนว่าคุณจะต้องได้ยิน ฉันอยากจะให้คุณรู้ว่า ว่าฉันรู้ คุณไม่ได้เลือกฉันออกมาจากฝูงสัตว์แบบตาบอดหรอก คลื่นกระทบฝั่งแบบช้าๆจากเดลต้าจะทำให้คุณงีบหลับได้ มันเป็นสิ่งที่สวยงาม และฉันจะไม่เห็นแก่ตัว ฉันจะช่วยทำให้พวกเขาหลับ พวกเขาจะเจอความสงบสุขในจักรวาลของวาว
อือหือ เลือกเราซับซ้อนซ้อนเงื่อนเพื่อนทรยศ อืม พืชอะไรเรืองแสงเมื่อกี้ ไม่เกี่ยว
สปาร์กี้ตื่นเถิด พวกเรานำแองเกอร์มา
เกิดอะไรขึ้น
ฉันจะพูดได้ยังไงนะ เขามีวันที่แย่มากเลย
โอ้พระเจ้า เขามีรอยโดนเสียบด้วยสายไฟเต็มไปหมด วาวทำอย่างนั้นกับเขา
มาต้นสับอาวิธซะ ฉันไม่อยากให้ออกซิเจนหมด คุณล้อเล่นหรือเปล่า ชีวิตเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราต้องเคลื่อนย้ายเขา สปาร์กี้เตรียมหน่วยพยาบาลไว้ให้พร้อม พวกเราจะย้ายไปเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
รอก่อนแล้วโคโลเบบี้และคนอื่นๆล่ะ
ไม่มีแค่นี้ ฉันคิดว่าคนอื่นๆยังอยู่ที่เดลต้า เอมม่า ฉันไม่สามารถทำอย่างนี้คนเดียวได้ ช่วยจับอีกข้างนึงหน่อย สปาร์กี้ ไม่ว่าจะพร้อมหรือเปล่า พวกเรากำลังจะเข้าไป
โอเค แล้วเจอกัน อื้อหือความทรงจำก่อนเกิดเรื่อง ที่มีคนตายกระจุยกระจาย อะไรแวบๆอะไรแวบๆ
สิ่งนี้เปิดแล้ว มีใครได้ยินผมไหม
ว่าไปเลยสตอร์มฮิม
ฟังนะเจ้าหน้าที่สมาชิกทุกๆคน สองสามเดือนมานี้โปรเจกต์อาร์คทำให้เกิดเรื่องขึ้น ผมจะไม่ทำเป็นแกล้งว่าผมเข้าใจว่าสลางพูดเกี่ยวกับอะไร และทฤษฎีความต่อเนื่องของเขาทำให้คุณอยากฆ่าตัวตาย แด่พระเจ้าหรือไม่ก็อะไรที่คุณคิดว่าคุณสำคัญ ได้โปรดอย่าฆ่าตัวตาย ที่แห่งนี้เลอะไปหมดแล้ว อย่าให้เพื่อนของคุณต้องมาทำความสะอาดเลือดของคุณเลย ไปสู่สุคตินะทุกๆคน ดีไหม
สวยงามมากครับท่าน
โอเคทุกๆคน กลับไปทำงานได้
โอ้โห เรื่องราวเข้มข้น
นั่นทุกๆอย่างใช่ไหม ขอบคุณนะแคทเธอรีน รอก่อน ฉันอยู่ที่นั่นแล้วเหรอ
อืม มีลูกตาโผล่มาด้วยเหรอ
ฉันไม่เข้าใจ
ลองคุยดู
สวัสดี
นั่นใครเหรอ มาร์กเหรอ
ไม่ใช่หรอก เราไม่เคยเจอกันมาก่อน ที่นี่อาร์คหรือเปล่า ผมคิดว่าเราปลอดภัยแล้วนะ
ฉันกังวลมากเลยเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ผิดปกติ
คุณชื่ออะไรล่ะ
โรบินบาส ฝ่ายเทคนิคภาคสนามของเทล่า
ยินดีที่ได้พบคุณโรบิน คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ฉันโดนสแกนเหมือนคนอื่นๆ หลังจากนั้นฉันฆ่าตัวตาย
And then I killed myself.
อย่างน้อยฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ฉันจำส่วนนั้นไม่ได้
มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ การฆ่าตัวตายจะทำให้เข้าสู่อาร์คได้เหรอ
ว้าว คุณไม่ได้มาจากเทล่าใช่ไหม ให้ฉันเดานะ คุณมาจากโอมิครอนเหรอ ไม่แน่ใจว่าแคทเธอรีนจะสามารถสแกนคุณได้หรือเปล่า คุณโชคดีมากนะ เขาคุยกันเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยแหละที่เทต้า แนวคิดคือเมื่อคุณโดนสแกนเข้ามาในอาร์คแล้ว ก็จะกลายเป็นว่ามีคุณสองคนใช่ไหม มนุษย์หนึ่งคน แล้วก็อีกคนที่อาศัยอยู่ในอาร์ค คุณไม่ต้องการตัวก๊อปปี้ของคุณใช่ไหมล่ะ คุณต้องการให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดในอาร์ค ถ้าตัวมนุษย์ของคุณตายก่อนที่การสแกนจะเริ่มหรือหลังจากนั้นใกล้ๆ ตัวคุณก็จะมีชีวิตอยู่ในอาร์ค น่าทึ่งใช่ไหม
แคทเธอรีนนำความคิดฆ่าตัวตายฝังหัวคุณเหรอ
แคทเธอรีนชุนเหรอ ไม่ใช่หรอก เธอแค่สแกนแล้วนำพวกเขาสู่อาร์คเฉยๆน่ะ ฉันหวังว่าฉันจะได้เจอเธอเร็วๆนี้ ฉันจะได้ขอโทษเธอได้ เธอมักจะโดนด่าจากสตอร์เมอร์เสมอเมื่อมีคนฆ่าตัวตายน่ะ
ผมคิดว่าเธอคงบอกว่าไม่เป็นไร
ทุกๆคนอยู่ที่ไหนนะ ฉันคิดว่าควรจะมีสักสี่สิบถึงห้าสิบคนที่นี่
ผมก็ไม่รู้ ผมจะให้คุณรู้ถ้าเกิดว่าผมเห็นใครสักคน โรบิน ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดสิ่งนี้หรือเปล่า
อะไรเหรอ
นี่ นี่คือ
อะไร
ที่นี่มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมล่ะ ผมหมายถึงอาร์คอะ
ใช่ มันดีมาก แคทเธอรีนและคนอื่นได้ช่วยพวกเราไว้ทั้งหมด ไม่กล้าบอกความจริงใช่ไหมเนี่ย
ไว้เจอกัน
แน่นอน
ผมต้องไปแล้วตอนนี้
ให้ฉันรู้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณเจอคนอื่นๆ
คุณสบายดีไหม
ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราดึงไอ้นี่ หุ่นตัวนี้ก็จะตาย เอาไงดี มันควรจะดูเป็นอย่างนั้นใช่ไหม อืม แต่จะปล่อยให้มันอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ อืม ให้มันเข้าใจผิดว่าอยู่ในอาร์คอย่างเดียวได้นะ ฉันวาดหวังบางสิ่งที่แตกต่าง
โอเค
งั้น ลาก่อน พระเจ้าคุณกำลังทำอะไร หยุด หยุด หยุดได้โปรด ทำไมรู้สึกตัวโคตรชั่วเลยอะ อืม เป็นทางตัดสินใจที่ยากเหลือเกิน
I can figure this out.
หมุน แล้วก็เปิด ดึงออกมา ยังไงต่อ ดึงไม่ขึ้น เอ้า หรือว่ามีสองข้าง เอ๊ะ ตามที่เคยดูในหนังมันมีสองข้างนี่หว่า ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ต้องหมุนต่อแน่ๆ โอ้โห ไม่หมุนยาก โอ้หมุนยากหมุนเย็นเออโอ้ ไงต่อดึงอีกเหรอ โอ้โห อือ อือ โอ้โหอาจจะเปิดติด ยังเหนื่อย โอ้ โอ้โห มันจะทำยิ่งใหญ่อลังการไปไหนเนี่ย โอ้ โอเคในที่สุด เราก็เข้ามาเทล่าได้แล้ว อ่า โอ้ระดับน้ำลดลงมา เดี๋ยวนะเขามาในเทล่าได้ก็หมายความว่าถึงเวลาที่ ก็หมายความว่าถึงเวลาที่ ต้องเจอกับ ผีชนิดใหม่ๆใช่ไหมเนี่ย
Hello? Anyone there?
โอ้โห
Well, Captain, we found Theta.
ว่างเปล่า ไปทางไหนกันต่อดี นะจุดจุดนี้ โอ้โห เจ็ดซาก ไม่อยากจะเดินต่อเลย มุกนี้เคยใช้แล้วดิตอนต้นของการเคส ดึงมา อ่ากระจกร้าวใช่ไหมถูก ยกเขาโจรอ่าโอเค ปึ๊บเข้ามาได้ละ อืม โอ้ที่วางเครื่องแฮก
เราอยู่ที่นี่แล้วเหรอ ดีมาก ได้เวลาขโมยเรือดำน้ำแล้ว ไม่มีอะไรที่จะหยุดเราได้ถ้าเกิดว่าเรามีดันแบช
When we have the Dunbat.
มี เครื่องจักรมากมายอยู่ข้างล่างนั่นทำไมตัวนี้ถึงสำคัญนักล่ะ
You guys sure have a lot of machines and vehicles. What makes this one so special?
มันเป็นยานพาหนะ
It's the only transport that can go into the abyss without cracking like a can of soup.
เดียวที่ ไปถึงใต้ทะเลลึก ได้โดยที่ไม่ โดนบีบเหมือนกระป๋อง บุบ
If this is one of a kind, then how did they get the Ark down the abyss in the first place?
อ้าว ถ้า อย่างนั้นเขาเอา อาร์คลงไปตอนแรกได้ ยังไงล่ะ
That's a good question.
เป็นคำถามที่ดีมาก ฉันคิดว่าพวกเขา
I suppose they did it the hard way and just walked.
เดินเท้าลงไปน่ะ ไม่อยากจะคิดว่ามีทางเลือกนั้นด้วย
Didn't realize that was an option.
แคท
Yeah.
ในอาร์คเป็นยังไงกันแน่
What's it like inside the Ark?
มัน เหมือนหนังหรือโลกความจริงเสมือนเหรอ
Like a movie or virtual reality?
No, of course not.
ไม่หรอกคุณจะเหมือนมีชีวิต
It's, you know,
จริงๆ และก็รู้สึก
like real life, but slightly better.
ดีกว่า
Pleasant temperature, clean air,
อุณหภูมิกำลัง ดี อากาศสะอาดสภาพ
good weather.
อากาศปลอดโปร่งดังนั้นผู้
So people in the Ark just walk around pretending it's the real world?
คนในอาร์คจะแกล้งทำว่ามันเป็นโลกจริงๆเหรอ
You don't have to pretend.
คุณไม่ต้องแกล้งหรอกมันสมบูรณ์แบบมาก
It's perfectly immersive.
และอาร์คยังดูแลตัวเองได้เห
And it can just
รอ
sustain itself.
ใช่มันโดนติดไว้
Yes,
กับแผงโซลาร์
attached to a probe fueled by solar panels, it can survive for thousands of years.
เซลล์สามารถ มีชีวิตอยู่รอดไปได้หลายพันปี
That's amazing.
มันน่ามหัศจรรย์มากเลย แค่ คิดถึงว่าโลก
Thinking about the Earth being what it is,
ตอนนี้เป็นยังไงและเราก็จะ รักษาความ
us stepping in to save the final remains of humanity,
เป็นมนุษย์สุดท้ายเอาไว้ มันช่าง
it's...
เป็นฮีโร่เลยใช่ไหมล่ะ
Heroic.
อย่างน้อยมันก็ ดูคุ้มค่าที่จะ
At least it feels worth doing.
ทำมัน
Here we go.
และนี่คือดันแบด
The Dunbat!
โธ่
Ah, damn it.
ฉันก็ว่าแล้วว่า มันดีไปที่จะเป็นจริง
I knew it was too good to be true.
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้น
It's...
มัน มันโดนกักขังน่ะ
It, it's quarantined. Hold on.
เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องการรหัสป้องกัน
We need a security cipher.
How bad?
มันแย่แค่ไหนนะ ถ้า เราไม่ได้ใส่
It's we don't write these things down type of bad.
รหัสมันแย่ แน่ๆ บางทีอาจจะมี
Maybe someone still around can tell us what it is.
ใครแถวนี้สามารถบอกเราได้ว่ารหัสคืออะไร น่า จะใช่นะไปลองดูก็ได้
Sure, let's go with that. I'll just unlock the other doors for you so you can explore the station.
ฉันจะเปิดล็อกประตู คุณจะได้สำรวจสถานีนี้ได้
โอ้โห เฮ้ย ชีวิตแม่งไม่เคยมีอะไรง่ายเลย อีกแล้วเหรอ ต้องหาของอีกแก สถานะของโคโลนีตัวนี้ ปึ๊บ อืมกำลังทำงานได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ปึ๊บ แผนที่ อ๋อ ชั้นหนึ่งอยู่นี่ ชั้นสอง แบ็กบอกบาคอน โอ้
ดูเหมือนว่าเพื่อนของ
ชั้นสาม
Your friend moved downstairs.
คุณกำลังพยายามลงไปข้างล่างนะ
Why abandon the gate?
ทำไม พวกเขาทิ้งประตูและที่อยู่อาศัยนะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย
Habitat? That's so strange. I don't like this at all.
ไม่ลงได้ไหม มันต้องหนีอะไรบางอย่างแน่ๆ อันนี้คือรายชื่อของเจ้าหน้าที่ต่างๆ โอ้ มีใครมั่งที่แปลกๆ ไม่รู้สึกว่าจะจำใครได้เลย โอ้ บาร์โรบิน นี่ไง ที่เราเพิ่งส่งพวกเขาไป หยุดการทำงาน เฮ้ย โอเค ปลดล็อกประตูแล้วใช่ไหม อะไรเนี่ย โอ้ มีเปิดไฟด้วย option ใหม่ เฮ้ย โอเค งั้นเราก็ มายืนณจุดๆนี้ แล้วก็เตรียมตัวลุยกันต่อใน part หน้าดีกว่าครับ